I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
นี่นะคะ กุ้งร้านเราดูเลยค่ะ กล้ามนะคะ ใหญ่ หัวโต ค่ะครบน่าตกน่ากินมากค่ะ ดูหัวนะคะ มันทั้งนั้นค่ะ ตกง่ายตกสนุกต้องที่นี่ค่ะ มาตกกันชิวๆค่ะ เป็นต่อบ่อตกกุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ร้านอาหารเป็นต่อบ่อตกกุ้งนะคะ บรรยากาศร้านเราก็จะอย่างที่เห็นเห็นนะคะ ชิลๆค่ะ เปิดทุกวันจันทร์อังคาร หยุดวันพุธหนึ่งวันนะคะ ที่เหลือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดหมดค่ะ ตั้งแต่บ่ายสามถึงห้าทุ่มนะคะ กิจกรรมมีเพียบค่ะ ชั่วโมงละหนึ่งร้อยนะคะ โปรโมชั่นของเดือนนี้คือตกห้าจ่ายสี่ค่ะ ติดตามได้ตลอดนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นเราจะเปลี่ยนทุกเดือนค่ะ ติดตามได้ที่นะคะ เพจร้านอาหารเป็นต่อบ่อตกกุ้งนะคะ และ YouTube Channel เป็นต่อบ่อตกกุ้ง ตามนี้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย